ท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับตอนนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านในการติดตามรับชมช่องของเราครับในการไลฟ์สดก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาช้างของเรานะครับ นี่ครับจะมาหาเหาให้น้องใบบุญนะครับนี่เหาเยอะ เด็กน้อยก็น้องเหาเยอะครับมีเหาด้วยนะยังไม่ใช่ธรรมดานะ อะไรอะไร มีเหาครับมีเหา อุ้ยเหาเยอะนะนี่ ครับ มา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 ใครไปด่าอะไรมันนี่งอนงอน งอน โอ้ยงอนอะไรพ่อคนนี้งอนอะไรพ่อคนนี้ งอนอะไรพ่อนี่คนนี้ ไปหาเมียเมยใครงอนเราไปหาเมียเมยแล้วไปหาเมียเมยเลยคนนี้นี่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 คนนี้นี่เอ๊ะ
จะดูจะโกรธนะ
ไม่ใช่กินรูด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  รูด
นู่นไปยืนหาพ่อนู่นพ่อคุณช้างอยู่นู้นนู้นน้องใบบุญ
คุณพ่อคุณพ่อไม่คุณพ่อคุณพ่อ พ่อใคร พ่อใบบุญ พ่อน้องใบบุญมาละ พ่อ พ่อพ่อ เต็ม ไม่ได้ดินเต็มเลยแหละ อืมเต็ม ให้พ่อคุณพ่อมาฟังหาดูพ่อคุณพ่อคุณพ่อให้พ่อตีเขาหน่อย
ไม่กล้าไปนะ กลัวพ่อ <laughs> กลัวพ่อดุ
ไปหาพ่อคุณช้างไหม ไม่ไปไม่ไปพ่อดุ กลัวพ่อตีดื้อดิกลัวพ่อตีฮะ เออเออเออไม่ไปไปไหมไปหาพ่อไหมไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปนะคะ หาแม่เหมยดีกว่า
เท้าพ่อ ของแก้มพ่ออ่ะของแก้มพ่อ โอ้ โอ้ ของด้วย โอ้โอ้ ของนี้ด้วยของนี้ด้วย จูบปากยังไงวะจูบปากยังไงเราคนนี้จะจูบจะปากเลยคนนี้นี่จูบปากเลยคนนี้อ่ะคนนี้มานี่ นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมทานอาหารตอนเย็นๆนะครับ ที่มือกับใบบุญครับตอนเย็น นี่ครับเป็น วันนี้มาครบทีมครับวันนี้มาครบทีมครับพ่อใหญ่คุณช้างอยู่นู่นครับหายตกมันแล้ว แล้วก็ อยู่นี่ก็เจ๊เหมย น้องใบบุญก็ดูดนมก็จะนอนครับใกล้ถึงเวลานอนแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศตอนเย็นๆของเราครับหลังจากไลฟ์สดเสร็จ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงอาหารช้างของเรานะครับวันนี้ ขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวคู่บ่าวสาวของเราเป็นยังไงตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับนู่นครับอยู่ตรงนู้นครับพี่หม่ำ กับน้องการะเกดครับพี่หม่ำของเราตกมันนะครับตอนนี้ตกมัน แต่ก็ ยังมาร่วมงานได้ครับพี่หม่ำของเราอยู่นู้นครับ อยู่ตรงนี้พี่หม่ำนะครับอยู่กับน้องการะเกด ตกมันครับแต่ยังเข้ามาร่วมงานได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่หม่ำทักทาย เอฟ ซี หลายๆท่านก่อนครับตกมันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับนี่ครับพี่หม่ำของเรา ส่วนนี้น้องการะเกดครับอยู่ตรงนี้ครับ ยืนทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยครับวันนี้เรามีนี่ครับ สับปะรดมีกล้วยมีอ้อยอยู่ในกะละมังให้ทานอย่างดีครับนี่ครับ มากมายก่ายกองครับน้องการะเกดของเราถูกอกถูกใจเลยครับได้ทานของหวานอยู่ประมาณนี้ ส่วนพี่หม่ำของเราก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ยถูกใจครับพี่หม่ำสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆท่านครับผม วันนี้อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับขณะตกมันนะครับยังจำควานได้จำพี่น้องควานช้างได้จำแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านได้ครับพี่หม่ำของเรา ใจดีครับช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมพ่อใหญ่ขุนช้างนะครับ หลังจากหายตกมันเป็นยังไง ใบบุญ ใบบุญได้อ้อยครับขโมยอ้อยได้แล้วหนีเลยครับ ใบบุญครับวิ่งนะครับนู่นครับ วิ่งนะครับ ดูเด็กน้อยของเราก็วิ่งครับวิ่งหนีครับไม่ยอมครับ ดูครับใบบุญวิ่งครับวิ่งหนีไม่ยอม ไม่ยอม คาบอ้อยไปท่อนหนึ่งไม่ยอมครับเดี๋ยวจะติดคอ ดูครับ อยู่ตรงไหนไม่ยอมมาครับ นี่ครับใบบุญของเรา ดูครับวิ่งครับกลัวคนขโมยอ้อยออกให้ครับ เนี่ยครับวิ่งอย่างเดียวครับไม่ยอมครับ บอกว่าทานยังไม่ได้ยังเล็กยังติดคอ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่คุณช้างดุเลยใบบุญเนี่ย เหมย เนี่ยครับพี่เหมยก็มายืนมองพ่อใหญ่คุณช้างครับ ใบบุญก็ไม่ยอมครับไม่ยอมกลัวเราก็เอาอ้อยออกจากปากครับพอดีไปแอบคาบอ้อยครับเดี๋ยวจะติดคอครับ สาวน้อยคือเราวิ่งนู่นครับพยายามจะเอาอ้อยออกจากป่าครับไม่ยอมครับไม่ยอม นู่นครับ ไม่ยอมครับวิ่งหนีเราอย่างเดียวครับตอนนี้ครับวิ่งครับ ใบบุญมานี่ ดูครับไม่ยอมเลยครับ ดูครับนู่นครับ ดูครับมานี่ ไม่ยอมครับ วิ่งอย่างเดียวครับกลัวเราแย่งอ้อยออกครับพอดีใบบุญไปคาบอ้อยตรงไหนไม่รู้ครับหนึ่งท่อน ดูครับ ใบบุญมานี่ เนี่ยครับ เนี่ยครับ กว่าจะแย่งออกได้ครับเหนื่อยหอบพอสมควรครับใบบุญในอ้อยวิ่งหนีพ่อไม่ยอมให้พ่อออกให้ครับ มาแล้วหาเรื่องแล้ว เดี๋ยวจะพาไปชมพ่อใหญ่คุณช้างต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับพ่อใหญ่คุณช้างของเราหลังจากหายตกมันอยู่ประมาณนี้ครับ พ่อของน้องใบบุญนะครับพ่อใหญ่คุณช้าง นี่ครับใหญ่สง่างามอยู่ตรงนี้ครับ ผู้เฒ่าวัยห้าสิบหกปีครับ นี่หายตกมันแล้วครับตอนนี้หายแล้ว นี่ครับดูรูปร่างสรีระของพญาขุนช้างของเราอ้วนมากครับหลังจากหายตกมัน อยู่ประมาณนี้ครับ ส่วนน้องใบบุญของเราครับนุ่นครับ ยืนกินนมอย่างมีความสุขครับวันนี้อยู่ทั้งครอบครัวครบกันทั้งครอบครัวครับ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ ดื่มฝั่งนี้เสร็จก็ไปดื่มฝั่งโน้นครับ เด็กหญิงใบบุญของเรา นะครับเด็กน้อยแสนสนของเราครับ ก่อนอื่นครับท่านใดที่สนใจอยากได้กระเป๋าน้องใบบุญนะครับยังมีอยู่ครับกระเป๋าน้องใบบุญใบใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะครับท่านสามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ผมจะถ่ายให้ชมกันนะครับ นะครับมีหลายลายให้เลือกครับ มี ครอบครัวน้องใบบุญใบใหญ่เนี่ยเป็นร้อยเจ็ดสิบส่วน สองใบมาใหม่ครับสองลายมาใหม่เนี่ยคือ ใบละร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งเลยนะครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่คือเสื้อเสื้อนี้คือสามร้อยครับส่วนกระเป๋าใบละร้อยห้าสิบครับกระเป๋าผ้าอย่างดีครับ อันนี้รูปน้องพี่หม่ำนั่งกับควานครับส่วนนี้รูป พี่หม่ำกับผู้ใหญ่ขุนช้างอยู่ในป่าหญ้าครับเนี่ยครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยครับใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับ แล้วก็ตะกรุดน้องใบบุญ กับเวนหางช้างยังมีอยู่ครับ ในขณะนี้ นะครับ นี่คือตะกรุดน้องใบบุญนะครับตะกรุดน้องใบบุญ ตะกรุดอยู่ประมาณนี้ครับตะกรุดน้องใบบุญ แล้วก็อันนี้เป็นแหวนนะครับ แหวนหางช้างก็มีนะครับเนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ เอฟ ซี ท่านใดสนใจครับอยากร่วม ช่วยเหลือน้องการเขตก็สามารถทักทายเข้ามาได้ครับ